Take a look into my eyes one last time, so we never forget the way we were before when we came.
ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Black Virus Mutant นะครับ แล้วเราก็อยู่กันในเกม How to Survive นะ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ เป็นเกมเก่าแล้วแหละนะ เก่าจนมีภาค2ออกมาแล้ว <laughs> แต่ภาคแรกยังไม่ได้ทำก็เลยทำภาคแรกก่อนนะครับ
I need some help.
อันเดียวฉันอยากให้คนช่วยนะ
I was attacked. I'm exhausted.
ฉันถูกโจมตีอ๋อแล้วเชื่อเจ็บ มาก
I managed to kill some of them, but
ไอ้เหี้ยไปอีกแล้ว
look.
อุ้ยเหี้ยไม่เอาแล้วเอาโดนกัดนะฮะ แอนดิวโดนกัดนี่เก็บสมุนไพรไปรักษามัน ตัวเราชื่อ Kenji นะครับ มีตัวละครทั้งหมด4ตัวนะครับ เฮ้ยน้ำมูกใหญ่
Hey,
เฮ้ยฉันชื่อแอนดริว
my name's Andrew.
ฉันไม่แน่ใจ
I'm not sure how I ended up here.
นะว่าฉัน มาที่นี่ได้ยังไง
Little hazy.
เลเตอร์เฮซี่อ่ะ เด็กน้อยชื่อเฮซี่เฮซี่
I'm Ramon, please find him. Listen.
ข้ามแม่ง มึงพูดเร็วกูไปไม่ทันไม่ฟังแม่ง แฮะ ไปไปไปโหพี่ Kenji กล้ามบึกมาก กล้ามหล่อละทวยมากเลยฮะ สมุนไพรเก็บ ไกด์นะครับ ข้ามแม่งไม่ฟัง ไอ้เฮียดนตรีมากูเสียวโดนลิขสิทธิ์สัตว์ นี่ไง อะไรแล้วลงไปนอนสิ ไดก๊อป อะไรเนี่ยเอาไปทำไมมันกระตกงี้วะ frame rate แม่งตก เก็บนี่ก่อน เก็บมาหมดละ <laughs> ไม่หมดนะฮะมันมีบางส่วนที่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ ของ craft เกมนี้ผมยัง craft ไม่ครบเลย ข้ามแม่ง เก็บมันจะได้ไม่รก map ไอ้สัสเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรโหดกระโดดตีหัวแม่ง มาไดกอปแม่งคู่ กระโดดหวดอีกหนึ่งที เอาไปแล้วต้อง ตีแม่ง <laughs> Kenji ตีหัวแบะ ตีหัวแบะเลยตีหัวแบะเลย เก็บ อะไรเก็บได้เก็บฮะทางนี้ทางนี้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเหรอฮะ ตี เน้นตีเน้นตีตี เน้นตีเน้นตี เน้นตีหูแบะแบะ หัวกระจายหัวกระจาย เป็นผีไม่มีหัวเลยไม่ต้องผวนนะฮะ อะไรอะไรมึงลูก เหยียบแม่ง เฮ้ยมึง3ตัวเฮ้ย โอ้โหหวด เมื่อเราอยู่ใน Finish Him นะครับเวลามันเสียหลักเรากด F มันจะเป็น Finish Kill นะครับ ขาแม่ง ไม่ต้องมาไกด์กู เอาหินแป๊บ เดี๋ยวขอคอมไบก่อน เดี๋ยวรอไออุปกรณ์เครื่องมือนะฮะก็จะได้เป็น ขวานหินขวานหิน เหยียบหัวแม่งเลยอัพเลย อัพนี่ครับคบเพลิงคบเพลิง จุดไว้ก่อนจุดไว้ก่อน กูจุดคบเพลิงแป๊บ ไหนไหนไหน มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ตีเอาของครับ ขวดเปล่าขวดเปล่าไว้ใส่น้ำหรือใส่น้ำมันครับเป็นระเบิดหรือโมโลทอฟได้นะครับ ไอ้ที่ตอนตีก็สัตว์เอ้ยกูละเสียวเจอลิขสิทธิ์จริงๆเลย ได้มาเชสนะครับได้แล้วนี่ ครับเลยคอมไบเฮ้ยไม่เอาดีกว่า คอมไบก็ดีครับเพราะว่าไอ้นี่มันแรงกว่าดาบนะฮะขวานหินนะ โอ้ มันก็ ตรงนี้มันดังครับตรงนี้มันดัง <laughs> ดังกว่าปกติ อ๋อลุงขาด้วนนี่หว่า ตีลุงได้ปะ ตัดหัวลุงก็ไม่ใช่ <laughs> ตีลุงตีลุงตีลุง
Here is Dan, Andrew, probably.
ไม่ไปแล้ว
They only
กูรีบ
I'll give you my personal.
แต่คลิปกูยาว กูจุดให้แล้ว
If they come after.
เฮ้ได้ flashlight มาแล้วครับ flashlight นี่จำเป็นนะฮะเพราะว่ากลางคืนจะมีพวก ล่ากลางคืน ตัดหัวมันออก ตรงนี้แม่งมาเยอะแน่นอนนั่นไง มาเลยกูมีขวาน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  ไม่เก็บแม่งละ กูรีบ อะไรนี้อะไรเนี่ยนะฮะตีทีเดียวพังเลย ถ้าเป็นของที่อื่นจะไม่พังนะฮะ พวกมาเชสจะไม่พังนะ ต้องง้างไอ้นี่กดทีเดียวแตกเลย มึงเข้ามาสามหัวไปเลยครับ กูแถมให้อีกหนึ่งหัวมา ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ขึ้นทางนี้ ตัดออก ตัดออกใช้คบเพลิงดีที่สุดนะตรงนี้มันจะเผาทีเดียวหมดเลย กวางกวางไอ้ขี้กวาง แม่งเอ้ยช่างแม่งแมวอะไรวะ อะไรเล่าแหมนี่ศพ ที่ผมเล่นแล้วตายไว้นะครับมันจะขึ้นเป็นป้ายหลุมอย่างเงี้ยฮะ ตัดตัด ตัดตัด โอ้ตรงนี้เยอะเขาบอกเลยว่าเยอะ กูจำได้ว่าแม่งเยอะมาก ไอ้เหี้ยเฮ้ย ประหาร ข้างในมีเป็นเพชรนะครับเพชรสีแดงๆเอาไว้ใส่พวกอาวุธนะครับมันจะทำให้อาวุธเราตีแรงขึ้นอีก 50% 50% จุดไฟแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เราลำบากครับเพราะว่าเราต้อง ยึดตรงนี้อุ้ยธนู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  เฮ้ยกูมีนี่ป่าวะ เอาไม่มีด้ามจับเหรอนึกว่ามีโธ่ เปิดดิ ดูหน่อยมีอะไรกูเก็บมั่งกู ไม่ต้องยุ่ง เก็บของอย่ายุ่งขวดเปล่าครับขวดเปล่า อะไร คอมบายแป๊บ ได้ธนูแล้วครับ เดี๋ยว เอาไม้เอามาจากนี่ก่อน เอาใบกลับมาเช็ดหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็จะได้ลูกธนูหมา โอเคเปิดนี่เลย เดี๋ยว เก็บน้ำไว้กิน1 ขวด ไอ้ที่เหลือไปทำน้ำมัน แห่พ่อ แห่พ่อแห่พ่อมึงดิ แห่พ่อมึงเหอะ ไหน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  หัว ยิงหัวแม่งเลยวิ่งทำเหี้ยอะไรล่ะ วิ่งมาเลยนะมึงวิ่งมาโดนกูยิงเอ้าไม่โดนโอ้โหดีนะมันติดบ่อน้ำ หูยเยอะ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  แม่งเข้าประชิดเลยสัตว์ เลวมาก เลวมากมึงเลวมาก มึงเลวมาก ธนูลูกธนูเรายิงแล้วสามารถเก็บใช้ได้นะครับเป็นข้อดีของธนูนะฮะ ส่วนพวกกระสุนปืนนี่ต้องเก็บจากซากศพนะฮะเศษผ้าไว้ครับ เป็น ที่เพิ่มที่ฮิวนะฮะ แบนเดดได้หรือว่าจะครับเป็น Molotov ก็ได้นะครับจะพาไปดู Molotov น้ำมันนะฮะ กับเศษผ้าปื๊บเป็น Molotov แล้ว เอามา2 ขวดเลย นี่อัพนี่ด้วย เดี๋ยวต้องใช้ ลูกธนู แล้วก็บาเรลไปลุย ลุย ออกทางเดิมครับ เดี๋ยวไอ้เจง อย่ายุ่งกับกูฮะ ยุ่งเหี้ยตัดหัวแม่ง ไอสัตว์เอ้ยมาข้างหลังอีก ประหาร ติด ติด ติดติดไอ้เหี้ยนี่ กวางกวางกวาง เฮ้ยไม่ได้ บริษัทเสียงเหี้ยเอ้ย อยู่งี้ครับเฮ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะ มึงไม่เห็นกูเหรอโง่จริงโง่จริง ไอสัตว์มาไงเนี่ย โอเค โอ้ เริ่มมืดแล้วครับ เฮ้ยเยอะจริงเลย โอ้โหวิ่งมาเป็นพรวนเลย วิ่งมาทำไม มึงง้างแต่มึงก็ไม่ตีหรอกสัตว์กูรู้นะเป็นงั้นนะ กูทำอะไรต่อวะ ขึ้นไปหาโคแวก ได้เทเป้โคแวกก็โคแวกแพ้ มีไฟฉายนะไม่มีคุณต้องใช้คบเพลิงนะไม่งั้นคุณอาจจะเป็น อาหารมื้อค่ำนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย ถึกด้วยเขาบอก แรกๆอาจจะดูไม่ถึกนะฮะ แต่อย่างว่าครับเพิ่งเริ่มต้นครับมันก็เลยไม่ถึก มานี่เอาไอ้เหี้ยฟันว่าวว่าวอีกแล้วโอ้โดนตบเลย ว้าว เฮ้ย บ้าแล้วเฮ้ย ไหน ไหนอีก
Oh, right. So, I feel you look a little.
ข้ามแม่ง เรือของโคแวกนะครับโคแวกมารับเราหรือ ก็ดีก็ดีนะฮะ โอเคครับ อะไรวะ อ๋อ wood axe wooden axe นะฮะขวานไม้ให้อะไร ป่ะข้ามครับ ไปหาพี่โคแวก ผมจะเล่นจนถึงตรงจุด save ก่อนนะครับ แล้วก็จะตัด part นะครับ แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบไว้ก่อนเฮ้ย นี้ก่อนเลย Quick Aim เล็งได้เร็วขึ้นครับ คือโฟกัสหัวได้เร็วขึ้น โอ้ยของ ถ้ามีของมันจะเป็นรูปรอยคราบเลือดนะครับคุณผู้ชม อย่างเงี้ยนะฮะจะเห็นอยู่เห็นไหมตรงนี้ที่กลมๆผมอยู่ตรงเนี้ยนะ เป็นของ
You look at when was you have, but first
ข้ามครับ
you can
มันก็จะบอกว่าเรา
try. Be vigilant.
พื้นฐานของเรานะความหิวอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้เราหิวแล้ว ตามฝึกสอนนะ อะไรเรายี่ตีแม่งเลยมานี่ อะไร ตีหัวหลุด ยุ่งยุ่งยุ่งยิง แหมวันนี้เก็บมา ไอ้พวกสมุดนี่เป็นการสอนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ก็มาเก็บไปแล้วมันจะสอนคุณนะครับผม หมดวะหมดแล้วเหรอ กินก่อน เอาให้อิ่มกินทั้งทีต้องกินให้อิ่มฮะกินไม่อิ่มแดกทำไมเปลือง ฮ่าฮ่าไป เฮ้ยเหลือต้นนึง ไอ้ตรงนี้ฟันไม่ได้นะครับต้องใช้ระเบิด ต้องใช้ระเบิดเนาะ
Follow me. You still have more to learn.
ตามฉันมาฉันมีอะไรจะให้สอนยังมีอะไรจะสอนอีกนะ ก็เร็วสิพี่ วิ่งไปเป๋
The second thing, without chap here,
แม่งใส่หน้ากากออกเหล็ก
okay, the water there is pure.
ลุงออกนะโคแวกลุงออก ออกเหล็ก ออกเหล็กเหรอฮะมากูจะตัดหัว ฮ่ากูชอบตัดหัว พวกมึงที่กูไว้ใจได้คือพวกมึงที่ ไม่มีหัวแล้ว เข้ามาเลยเยอะๆกูฟันได้แหลกลานหมดอะ แต่พวกนี้ถ้ามีเราเล็งหัวมันจะแค่ หมวกหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นฟันปกติดีกว่า เฉาะเข้าไปดิมา มึงเดินมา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  เดี๋ยวเล็งไว้ดีๆเลยนะพี่ อันนี้คึกแอมครับคึกแอมเดี๋ยวจะมีสัตว์ให้เราล่านะตรงนี้จำได้เลย พลาดไม่ได้นะครับพลาดนี้นี่คุณอดแดกแน่นอนฮะ ได้แล้วเนื้อกับหนังครับผม เขาบอกเลยว่าจำเป็นมากๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวหนัง คอมไบกับ เชือกก็จะเป็นที่ช่องเก็บกระเป๋าเพิ่มนะฮะ ส่วนเนื้อคุณเอาไว้ขว้างล่อเหยื่อได้หรือปรุงเป็นอาหารได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ย ตีเข้าไปตีเข้าไป อ๋อชิลโพชั่นครับ ดื่มน้ำก่อน แล้วกูจะวิ่งมาดื่มทำไมวะอ๋อก็ถือว่าเมาเนื้อแล้วกันเนาะ พอดี <laughs> ลืมไปครับว่าในตัวมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งนี่ไง <laughs> เดี๋ยวมันจะมีผลไม้เราคอมไบป่ะวะ เราสามารถเก็บพวก ผลไม้บางอย่างนะครับมาคอมไบ เป็นน้ำโซดาได้นะ ก็จะมีตัวปั๊มนะตัวแก๊ส เอาไว้
Well, which reminds me.
ค้าเป็นปืนนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะ โอ้ยระคายเคืองคอ นิดหน่อยนิดหน่อย กูเอานี่มาปะเดี๋ยวคอมไบนี่เพิ่มมานะ ตรงนี้มีอะไรมั่งเนี่ย ไม้ดีมาก คอมไบแม่ง เนื้อนี่เพิ่มเลือดที่คุณได้นะ 25% เพิ่มความอิ่มให้ 100% ถือว่าแจ่มทีเดียว จุดแคมป์ก่อนจะได้สว่างสว่างหน่อยแม่งมืดเดี๋ยวคุณผู้ชมมองไม่เห็นนะฮะ มีขวดไหมมีเก็บขวดให้หมด
First, you must. What today I am. Okay, I will check your.
กูรู้แล้วนะมันให้เราหยิบอุปกรณ์แล้วคราฟนะครับมันสอนเราคราฟของนั่นเองนะนี่ไง เนี่ยเห็นไหมฮะ อันที่อยู่อันที่สองครับเป็นรูปถังแก๊สนะฮะ เอาไว้คราฟปืนหรือว่าทำพวกน้ำอัดลมได้ จัดว่าแจ่มไม่เบานะมาเรามาคราฟปืนกันดีกว่า ป๊าบ คราฟกับ ท่อแป๊บ ได้แล้วครับ reload ซะ
Good. Let's put your new weapon.
โอ้ยเกือบยิงแล้วไงกูเกือบเปลืองกระสุนแล้ว ไอ้เกะกะเหี้ยนี่
If you don't, of course. Oh, to sleep, there is a.
ข้ามมากูรีบ นี่ครับเก็บจากซากศพนะครับ กระสุนปืน เก็บแม่งเลย เหี้ยหมด ลูกซองดีอะครับมันยิงได้กระจายและแรงดีแต่ว่าแม่งหมดไวมาก แล้วเปลืองกระสุนโคตรๆนะครับผมเก็บกระดูกมา นั่นแหละเชี่ยอะไรเล่า มีกระสุนเกตตกไหม หมวกไม่ต้องละเยอะเกิน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้ทำหมวกวาง แม่งดูแฟนซีดิ <laughs> ยิงเข้ามาหูตัวขาด โฟกัสแล้วยิง ยิง ยิง ล่วง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของเรานะครับแต่เราต้องเคลียร์มันซะก่อน นะคุณผู้ชม อะไรเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเล่า แห่พ่ออ่ะ นอนไปก็ดีอยู่แล้วลุกมาทำไมนี่ไงเดี๋ยวผมทำผสมน้ำให้ดู อันนี้ไม่ต้องใส่โซดานะก็ combine ใส่กับขวดน้ำขวดที่มีน้ำนะก็จะได้เป็น เลมอนเนี่ย น้ำมะนาวนะฮะเพิ่ม ความกระหายนะครับบวก 100% นะฮะ ทำให้เราไม่หิวน้ำ นะแล้วก็เพิ่มเลือด 25% จัดว่าเจ๋งอีกแล้ว หยอดแป๊บ โอเค เดี๋ยว ปุ้งก่อนเลยแล้วก็โยนโมโลทอฟเข้าไป ยิงเข้าไปดีตัวขาด อีกขวดนึงเอาไป อะไรกูหาได้เรื่อยๆครับขวด อะไรเรา มาออกมาเยอะๆเยอะๆเยอะไอสัตว์เยอะๆไหน เดินช้าเหลือเกินเดินช้าเหลือเกินช้าเหลือเกิน มาก็จอหน่อย หมวกหลุดเหรอแต่ตายครับ ปกติจะไม่ตายนะครับเพราะถ้าหมวกมันแค่หลุดเฉยๆโอเค เดี๋ยวนะกูเห็นไอ้เหี้ยกูเห็นเงา มาเลย เก็บกระสุนโอเคครับเอ็ดของนี้ไม่ได้ กระสุนนอน โอ้ตื่นมาตอนเที่ยงแดดเผา โอเค save โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตัด part ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใน คลิปถัดไปไปละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย